แป้ง มาพบกับเพื่อนๆในเกมสยองขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้แป้งขอหยิบเกมที่ชื่อว่าแมร์มาค่ะ แมร์เนี่ยนะคะมาจากภาษาเมาคีนะคะ ภาษาเมาลีนะคะ ที่แปลว่าแปลกหรือว่าประหลาดมากๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะสวมบทเป็นชายหนุ่มนะคะ ที่อยู่ในการทดลองโลกเสมือนจริงนะคะ ซึ่งเขาได้มีอุปกรณ์นะคะติดต่อกับสมองเนี่ยนะคะเชื่อมกันไว้เลย และ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ ปัญหาเกิดขึ้นแล้วค่ะ มีบางอย่างนะคะ ดึงตัวเขาเนี่ย ไปสู่โลกแห่งความมืดนะคะ
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีใครชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา จะผิวปากด้วยหำเพลง ก็ไม่หายเหงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่าจะขอกดเบอร์เธอนิดหนึ่ง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึง
อัพลง Facebook สักหน่อยดีกว่า เฮ้ย หน้าสดมาก เพิ่งตื่นนอน เฮ้ย มันจะมีกล้องไหนที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันไหมเนี่ย น่าเบื่อ
ไงน้อง
อะไรอ่ะ
ฉันมีของมาให้
เธอคือใคร
หืม
เธอคือใคร
นางฟ้า
อะไร อันนี้คืออะไร
หลายๆคนเนี่ยก็จะมาบนนะคะ
คือมือถือรุ่นใหม่ล่าสุด
แล้วก็จะใช้ดอกมะลินะคะ ก็ขั้นต่ำนะคะ 50 พวง ก็จะเอามาบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยขอพรแล้วสำเร็จผลนะคะ ก็เอาของมาแก้บน ที่นี่ก็จะมีคนแบบมาเยอะแยะมากมายเลย นอกจากทางเนี่ยจะแบบคดเคี้ยวแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่ร่มรื่นมากๆ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆเลยนะคะ บนภูเขานี้ค่ะ
คนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่แป้งได้รับพัสดุมาจาก YouTube ค่ะ
ตรงนี้นะคะนั่นก็คือภูเขา
กล่องเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาเขียนว่า YouTube ส่งมาจริงๆนะเนี่ย แล้วก็มีรูปก้อนเมฆหรือรูปอะไรไม่รู้ ประทับตาตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะลองมาแกะเจ้านี่ดูกันค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มาลองแกะกันดูเลย นี่ดูจากรอยแผลเป็นแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้นะคะว่าการส่งเนี่ยอาจจะแบบทุลักทุเลเล็กน้อย ตัดเลยปึ๊บ เวลาเราใช้คัตเตอร์นะคะสำหรับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่แป้งได้มานานแล้วนะคะ ความวิเศษของมันก็คือมันมีโมเดลทั้งหมด 10 แบบให้เราเลือก พี่แป้งก็เลยจัดการซื้อมาทั้งหมด 10 อัน แต่ความพิสดารของมันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าน้องๆสังเกตเห็นบริเวณข้างบนของมันเนี่ย มันจะคล้ายๆกับบล็อก Minecraft จริงๆเลย อย่างสีน้ำเงินเนี่ยมันก็คือบล็อกเพชรค่ะ สีแดงก็คือบล็อก redstone แล้วก็สี
ซึ่งเจ้าสองอันนี้นะคะพี่แป้งซื้อมาเนิ่นนานมากเลยค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาแกะรีวิวกันนะคะ เขาบอกว่ายี่ห้อนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใส่น้ำร้อนเลยนะคะ เพราะเขามีถุงร้อนแบบผุดๆให้เราเลย เดี๋ยวเราจะมาลอง unbox ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนี่รสนี้นะคะ สีชมพูก็คือรสเนื้อหมูหม่าล่านะคะ ความแซ่บนี่อย่าบอกใครเลย เพราะว่าพี่แป้งเนี่ยเคยไปกินหม่าล่าที่เกาหลีมาแล้ว รู้สึกว่ากินแล้วมันแบบอร่อยมากนี่จุ่มลงไปเลย
ตอนนี้เนี่ยน้องนะคะก็ได้กักตัวครบ 7 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ วันนี้นะคะแป้งเนี่ยจะพาน้องนาซาซิมบ้านะคะ มาเจอน้องบูอาย เราจำเป็นต้องทำความสะอาดตัวน้องก่อนนะคะ บวกกับมีการไปหาคุณหมอเพื่อเช็คว่าน้องเป็นเชื้อราไหม เป็นโรคหรือเปล่ามีการเจาะเลือดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาทั้ง 3 ตัวมาเจอกัน สวัสดีค่ะ น้องบูอายอยู่ไหมคะ ว้าว นี่ก็คือสีหน้าของน้องเด็กอ้วน